สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวมาแกะกล่องรีวิวเตาปิ้งย่างไร้ควันแบบเกาหลีกัน พิกัดจัดตามใต้รายละเอียดคลิปนะไปรับชมกันเลยว่าในกล่องมีอะไรกันบ้าง อุปกรณ์ภายในกล่องมีทั้งหมด หก ชิ้นด้วยกันตะแกรงย่างมี สอง แบบแบบตะข่ายและแบบทึบดำด้ามจับยกตะแกรงที่ใส่ถ่าน และที่กองขี้เถ้าเวลาเราย่างเสร็จแล้ว ตัวเตาเนี่ยจะมีช่องใส่น้ำรอบๆเลย เพื่อลดควันนั่นเองนะครับ หากใครไม่เข้าใจนะครับ สามารถดูที่ข้างกล่องได้ จะมีบอกเอาไว้ว่าใส่ยังไง เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูพร้อมกับย่างให้กินด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยยกตะแกรงย่างออกมา เตาย่างจะมีช่องใส่น้ำตามเส้นรอบวงของเตานะครับ จากนั้นยกหลุมใส่ถ่านออกมาตามในคลิปเลยนะครับ อยากเปลี่ยนตะแกรงแบบทึบก็เปลี่ยนได้ตามสะดวกเลยนะครับ ต้องการย่างแบบไหน ส่วนด้านล่างจะมีช่องเปิดปิดลมเข้าออกนะครับ ถ้าต้องการเร่งไฟเนี่ยสามารถเปิดช่องตรงนี้ เพื่อดึงอากาศเข้ามาได้นะครับ และก็มีทั้งหมด สี่ ช่องด้วยกัน เรามาเริ่มก่อไฟใส่ถ่านกันก่อนเลยนะครับ ให้ปั้นทิชชู่ชุบแอลกอฮอล์สัก สี่ถึงห้า ก้อนลงไปพร้อมกับจุดไฟ เทคนิคนี้จะช่วยก่อไฟให้ง่ายขึ้นนะครับ หรือถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้น้ำมันทอดที่ใช้แล้วที่บ้านนะครับ เอามาชุบแทนก็ได้เช่นกันนะครับ มาเริ่มย่างกันเลยหลังจากที่ได้ลองใช้เตาปิ้งย่างไร้ควันแบบเกาหลีดูแล้วควันมันน้อยลงจริงๆ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ย่างดีย่างอร่อยกว่าเตาไฟฟ้าอีกด้วย แถมยังมีกลิ่นปิ้งย่างได้ feel เหมือนกินหมูกระทะกันเลยทีเดียว ใครจะย่างหมูย่างฟักทองหรือย่างเห็ดก็ตามสะดวกนะครับ ส่วนใครอยากเร่งไฟให้แรงขึ้นก็สามารถเปิดตรงช่องลมให้กว้างขึ้น ก็จะช่วยให้ถ่านเนี่ยร้อนได้เร็วขึ้น แต่ก็ต้องระวังเรื่องไฟที่แรงขึ้นด้วยนะครับ แนะนำนะครับเนื้อที่ใช้ปิ้งย่างเนี่ยอาจจะเลือกเป็นสันคอหมูย่างก็ได้ แบบติดมันเนี่ยก็จะอร่อยมากยิ่งขึ้น จะได้ไม่แห้งนะครับ ในคลิปเนี่ยก็ซื้อมาเป็นแบบเนื้อสันในนะครับ ก็เลยดูแห้งนิดนึง พิกัดซื้ออยู่ที่ใต้รายละเอียดคลิปนะครับ หากมีอะไรสงสัยเม้นถามว่างจะมาตอบให้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ